วิธีขจัดความกลัว ในเรื่องการถูกวิพากษ์วิจารณ์ การถูกใส่ร้ายป้ายสี เพื่อนๆครับ คุณแคร์ต่อการถูกให้ร้ายป้ายสีหรือเปล่า คุณกลัวคนปากมาก หรือ ปากสุนัขหรือเปล่า ในชาติภพหนึ่งเนี่ย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ถูกใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานา ด้วยความอิจฉาริษยา และอาฆาตจากหญิงแพศยา พระองค์ทรงถูกว่าอย่างเสียหาย พระอานนท์ได้กราบทูลให้เสด็จย้ายไปอยู่เมืองอื่น พระพุทธเจ้านะครับ ท่านทรงย้อนถามพระอานนท์ว่า ถ้าคนเมืองนั้นเขาว่าล่ะ ทำอย่างไรต่อไป ก็ไปเมืองอื่นอีกต่อไปพะยะค่ะ พระอานนท์ตอบ พระพุทธองค์รับสั่งว่าทำอย่างนั้นไม่ถูก เหตุเกิดที่ไหน ต้องระงับที่นั่น นี่เป็นความจริงนะครับที่ว่าถ้าคุณกลัวคำให้ร้ายป้ายสีด้วยการหนี คุณเนี่ยเห็นจะต้องหนีตลอดชีวิต เพราะคนชั่วมีอยู่มากมาย ทุกหนทุกแห่ง คุณจะไม่มีเวลาสำหรับทำความดีสักที ขันติ และความอดทนช่วยได้ กาลเวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ ท่านยอมให้ หญิงแพศยานะครับ ใส่ร้ายพระพุทธองค์ว่า ได้ประพฤติผิดทางกาม และได้มีเพศสัมพันธ์กับนาง นะครับ ท่านโดนชาวบ้าน ลุมด่า ว่าร้าย เอาหินปา นะครับ เป็นเวลาถึง9เดือน จน พอถึงเวลา9เดือน หญิงคนนั้นก็ไม่ได้ตั้งครรภ์นะครับ นั่นแหละความจริงก็ปรากฏให้เห็นเองนะฮะ เหมือนที่ท่านบอกนะครับ ว่าถ้าเราย้ายไปเมืองอื่นเนี่ย แล้วคนเมืองอื่นเป็นคนไม่ดี จะทำอย่างไรต่อไป ผลร้ายของการกลัวคำให้ร้ายป้ายสีนะครับ หนึ่งเลยเนี่ย ถ้าคุณมัวแต่กลัวคำให้ร้ายป้ายสีเนี่ย ผลร้ายมันร้ายมากนะฮะ 1. ทำให้คุณไม่กล้าคิดอะไร ไม่กล้าทำอะไร กลัวผิด กลัวคนจะว่า ขาดความเชื่อมั่นในตนเอง ทั้งที่มีความคิดที่ดีเลิศ กลับเก็บใส่ลิ้นชักเสีย ข้อ 2 เสียบุคลิกลักษณะของการเป็นผู้นำ เป็นการสูญเสียอย่างใหญ่หลวง ที่ไม่กล้าตัดสินใจสั่งงาน ไม่กล้ารับผิดชอบ ไม่กล้าเผชิญหน้า และทำให้กลัวการประชุม 3. ระแวงคนอื่นจะให้ร้าย หรือจับผิด ทำให้เสียเพื่อนผู้หวังดี ทำให้ประมาทในการสนทนา ทำให้ไม่กล้าซักถาม จึงไม่ได้ข้อมูลที่ถูกต้องดีๆนะครับ มาใช้ในการทำงานและชีวิตประจำวัน 4. นะครับ ขาดความมั่นใจ มัวแต่ลีลีลอลอ ไม่ตัดสินใจ ต้องคอยทำตามผู้อื่นอยู่ร่ำไป 5. ขาดความกระตือรือร้น งานการไม่ก้าวหน้า นานเข้านะครับก็กลายเป็นความเกียจค้านและเบื่อหน่าย ผลที่ต่อเนื่องกันมานะครับก็คือเมื่อตัวเองไม่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีนิสัยคอยนินทาให้ร้ายจับผิดคนอื่นที่เขากล้าคิดกล้าทำเพราะความอิจฉาริษยานั่นเองนะฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าคุณมัวแต่กลัว การถูกวิจารณ์ การใส่ร้ายป้ายสี มันจะย้อนตัวคุณเองนะครับ จนคุณมีพฤติกรรม เหมือนกับพวกเขานะฮะ อันตรายมาก เพราะฉะนั้นอย่ากลัวในการถูกวิพากษ์วิจารณ์ใส่ร้ายป้ายสีนะครับ เพราะเราเป็นคนดีไม่ต้องกลัวคนให้ร้ายครับ คนเรานะครับจะดีได้ไม่ใช่เพราะคนอื่นชม จะเลวก็ไม่ใช่เพราะคนอื่นด่า คุณจะดีหรือเลวนะครับ อยู่ที่การกระทำของคุณเองต่างหากครับ มีความสุขมากๆในการทำงานครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามฟังคลิปนี้นะครับ ฝากช่วยกดไลค์และ Subscribe กดติดตามให้ด้วยครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
หลังจากใช้ลามูแล้วมีความรู้สึกแตกต่างมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับหลังจากที่เราใช้ลามูแล้วนะครับรู้สึกแตกต่างไหมครับก็บอกได้เลยครับว่ารู้สึกแตกต่างครับเพราะว่าผมสระผมทุกวันครับเลยแล้วจะรู้ทันทีเลยครับว่าเมื่อสระผมแล้วอ่ะมันจะรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรกระด้างมากเลยในเรื่องของผมครับแต่พอมาใช้ลามูครับมันรู้สึกดีขึ้นนะครับหลังจากสระเราก็รู้สึกได้เลยว่านุ่มครับตัวนี้เลยครับลามูแชมพูนะครับบอกเลยหอม ดูสิหอมมากเลยเดี๋ยวลองใช้ดูนะครับผมนุ่มมากเลยนะครับและที่สำคัญครับมีอีกอันหนึ่งนี่เลยในกระเป๋าผมตลอดเวลาเลยนี่ครับ เป็นตัวสเปรย์นะครับตัวนี้เลยนะครับแค่ คุณสระผมเสร็จเรียบร้อยนะเช็ดให้แห้งแล้วคุณลองใช้ดูตัวนี้ แล้วฉีดไปเลยครับตรงที่คุณรู้สึกว่าผมมันหลุดร่วงนะคุณก็ฉีดฉีดฉีดเสร็จเรียบร้อยครับแล้วก็นวดนวดนวดฉีดฉีดฉีดครับแล้วคุณก็นวดนวดครับ แค่นี้เองครับแล้วผมก็จะนุ่มมากไม่เชื่อมาลองจับผมดู ลองมาจับผมดูนะครับว่าผมมันนุ่มแค่ไหนครับ ลองนะครับ